นี่ผมก็เล่นเพลินเลยนะครับจนลืมดูเวลาไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงแล้วนะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีคลาสกันอยู่เยอะมากๆแล้วนะครับผมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนตัวทีมหรือว่าอาจจะไม่ต้องซื้อนักเตะเพิ่มอีกสักระยะหนึ่งไปเลยยาวๆเลยแต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมก็คือในช่วงที่โรเบอร์สันเจ็บใช่ไหมก็จะมีซิมิกราสเนี่ยแหละครับก็เข้ามาช่วยในเรื่องของแบ็กซ้าย liverpool ได้อยู่บ้างนิดนึงนะครับแต่ผมก็มองว่ายังไม่สุดนะก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีการซื้อนักเตะในวันนี้อีกเช่นกันนะครับในตำแหน่งนั้นนะนักเตะที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็ไม่ได้แพงมากครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย budget ที่เรามีอยู่เนี่ยเหลืออยู่แค่72ล้านเท่านั้นเองนะครับ weekly budget ก็อยู่แค่ประมาณ1.6 ล้านเท่านั้นมันอาจจะไม่พอสำหรับนักเตะระดับท็อปๆนะผมก็เลยคิดว่าคนนี้เนี่ยต้องมาแล้วนะครับผมคนนั้นเนี่ยก็คือฟารานเมนดี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะเฟอร์รานเมนดี้เนี่ยก็เป็นนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสนะครับอายุประมาณ 28 ปีเท่านั้นถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยเขาเล่นอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะครับผมแต่ตอนนี้คือย้ายมาอาร์เซนอลแล้วแต่ไม่เป็นปัญหานะครับเรื่อง stat เรื่องอะไรพวกนี้ผมไม่สนแหละผมจะซื้อตัวเขาเนี่ยมาเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายให้ได้นะครับไปดูกันเลยว่าราคาเนี่ยจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับกลับมาที่การเซ็นสัญญาอีกครั้งกับทางด้านของ liverpool สตีวีเจอราร์ดนะครับผมโอ้ดูซินั่นใครมาเอามิเกลเตต้าเพื่อนรักเพื่อน love ของเรานั่นเองนะครับสวัสดีอาเตต้าสวัสดีสตีวีจีเชิญนั่งก่อนนะพอดีว่าฉันเนี่ยมีนักเตะที่สนใจอยู่คนหนึ่งจากทีมของนายเนี่ยอย่างเช่นเฟอร์รานเมนดี้นั่นเองนะนายสนใจที่จะขายให้กับฉันไหมในราคาค่าตัวเนี่ยฉันรู้นะว่านายซื้อมาจากมาดริดเนี่ยไม่แพงหรอกนะใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอสัก30ล้านแล้วกันนะเป็นการเปิดประเดิมไปก่อนนะถือว่าเงินของฉันเนี่ยมันไม่ใช่เงินถุงเงินถังเหมือนตั้งแต่ตอนช่วงต้นภาคแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยเหลือแค่41ล้านเท่านั้นนะราคานี้น่าจะตอบโจทย์โอ้นายสนใจโจโกเมสอย่างนั้นเหรอ โจโกเมสเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งในกองหลังของฉันเหมือนกันนะอาร์เตต้าฉันอาจจะให้นายไม่ได้นะแต่ว่าฉันเนี่ยมีนักเตะคนหนึงจะนำเสนอนายเหมือนกันนะคนนี้เนี่ยก็เป็นมิดฟิลด์ระดับท็อปเลยแหละแต่พอดีว่าฉันไม่ได้ใช้ก็เลยอยากจะให้นายเนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งแทนโกเมสได้ไหมล่ะเพราะว่ากองหลังฉันก็ขาดมือเหมือนกันนะคนนี้เนี่ยก็คือเคอร์ติสโจนั่นเองราคา18ล้านกันเองถือว่าช่วยๆกันนะอาร์เตต้าแค่คนบ้านเดียวกันเนี่ยแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมล่ะว่าไงโอ้โหไม่เข้าใจเลยนายนี่มันน่าเลือดจริงๆเลยนะอาร์เตต้านายขายฉันได้ยังไง42ล้านเฟอร์รานเมนดี้เนี่ยฉันต่อไป30ล้านเมื่อกี้ก็คุ้มอยู่แล้วแต่ก็ ไม่มีปัญหานะอาร์เตต้ายังไงซะเดี๋ยวฉันก็หาเงินมาได้เพราะฉันเนี่ยจะคว้า3แชมป์มาครองยังไงล่ะเอ้ยนายขี้โม้ตลอดเลยไม่ได้ขี้โม้นี่พูดเรื่องจริงฉันเนี่ยมีลุ้นแชมป์เต็มตัวอยู่แล้วไป เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฟอร์รานเมนดี้เนี่ยย้ายจากอาร์เซนอลเนี่ยมาสู่ liverpool ของเราแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยจะแพงแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยส่ง scout ไปดูแล้วแต่ไม่ทันใจนะผมอยากจะใช้นัดต่อไปนี้เลยนะครับก็อาจจะต้องสุ่มตัวเลขเอานะครับว่าค่าเหนื่อยเนี่ยเขาต้องการเท่าไหร่นะไปดูกันเลยนะว่าเมนดี้เนี่ยจะมาอยู่กับเราแล้วเราเนี่ยจะเสียค่าเหนื่อยให้เขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะ แล้วก็กลับเข้ามาสู่สำนักงานของ liverpool อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตอนนี้เฟอร์รันเมนดี้ก็ย้ายเข้ามาสู่ liverpool เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเชิญนั่งก่อนสิเฟอร์รันเมนดี้แล้วก็เอเย่นของเขาด้วยนะ เอามานั่งแล้วก็คุยกัน ฉันมั่นใจนะว่าได้ตัวนายมาเนี่ยจะต้องเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมเราได้อย่างแน่นอน และนายเนี่ยอยากจะเล่นเป็นตัวจริงไหมล่ะแน่นอนอยู่แล้วว่านายต้องลงเป็นตัวจริงตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ เพราะเราเอามาแทนซิมิกราสยังไงล่ะ พอดีว่าโรเบร์ตสันเจ็บยาวเลยนะ ไม่รู้ว่าเปิดฤดูกาลจะหายดีหรือเปล่า นายก็ต้องมาเป็นตัวจริงเท่านั้นนะระยะเวลาที่นายขอนะเอเจนต์นายขอมาอยู่ที่ 3 ปีใช่ไหมฉันถือว่าไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเมนดี้เนี่ยอายุก็ประมาณ 28 เอง ถ้า 3 ปีก็น่าจะประมาณ 30 32 ประมาณนั้นนะไม่ถือว่าเยอะเกินไป และเรื่องค่าเหนื่อยอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะตกลงกันนะว่าจะกำหนดไปที่เท่าไหร่ถูกต้องไหม แล้วก็มีเรื่องของค่าสัญญาโบนัสอะไรพวกนี้อีกสิแน่นอนอยู่แล้วระดับเมนดี้เนี่ยฉันไม่ให้ค่าเหนื่อยยิกก๊อกอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเลยนะในเรื่องของแบ็กซ้าย อุ้ยมันถูกกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ 85,000 เนี่ยโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ฉันไม่ปฏิเสธแน่นอนอยู่แล้วนะฉันคิดว่าราคานี้เนี่ยคุ้มแล้วก็ต้นทุนเนี่ยสูงอยู่แล้วพอดีว่าอาร์เตต้าเนี่ยกดราคาฉันเยอะนะเมนดี้แต่ไม่เป็นไรเรื่องของค่าเหนื่อยของนายเนี่ยมันน้อยนิดจิ้งกระจ้อยร่อยสำหรับคนอื่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นให้เต็มที่แล้วก็ไปเจอกันในสนามนะเมนดี้ไปดูกันต่อใน liverpool ดีกว่าเนาะและแล้วในที่สุดเมนดี้ก็เข้ามาสู่ liverpool เรียบร้อยแล้วนะนายเข้าใจไหมพอดีว่าฉันเนี่ยอยากได้แม็กควายนะอ๋อโทษทีนะได้ยินว่าอยากได้แม็กควายนะครับ แน่นอนตอนนี้ฟอร์มเขากำลังดีนะนั่นไงสตีวีจีมาแล้วเอาสวัสดีเมนดี้สวัสดีครับผมยินดีที่เจอนะเดี๋ยวไปเจอกันในห้องซ้อมแล้วกันครับก่อนนะเท่าที่ฉันทดสอบมาแล้วเนี่ยนายปั่นจักรยานเสยภูเขาได้เก่งมากๆเลยนะเมนดี้มันมีภูเขาให้เสยตรงไหนวะเนี่ย เมนดี้ย้ายเข้ามาสู่ liverpool เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวมเสื้อหมายเลข 16 อย่างหล่อเฟี้ยวและกำลังจะลงสนามไปพร้อมๆกันทุกคนแล้วเรียบร้อยครับเฟอร์รานเมนดี้ย้ายจากอาร์เซนอลมาสู่ liverpool ในราคาค่าตัว 42 ล้านนะขอดูหน่อยโอ้โหยังได้ดีด็อกนะถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเฮ้ยถ้าผมซื้อไปในราคา 30 ล้านผมว่า work เลยนะเนี่ยเมื่อเราได้นักเตะใหม่มาแล้วนะครับและนัดต่อไปที่ liverpool จะต้องเจอเนี่ยก็เป็นศึกฟุตบอลยูโรป้านะครับผมจะเป็นนัดที่เล่นนัดแรกของทาง liverpool เลยนะครับผมเปิดสนามกับเมนดี้ไปเลยนะเจอกับทีมลัสอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมนัดนี้กันดีกว่านะครับผมว่าการแข่งขันเนี่ยจะดุเดือดแค่ไหนนะไปชมพร้อมๆกันเลยครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของ liverpool ไม่เคยลงมาเล่นในรายการยูโรปาลีกเลยนะครับผมนัดนี้ก็เป็นนัดเปิดสนามของเขาด้วยนะครับระหว่าง liverpool ปะทะทีมอย่างรัสนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมเพราะผมเนี่ยก็ไม่รู้จักทีมนี้เหมือนกันนะครับแต่นัดนี้ที่แอนฟิลด์เนี่ยกระหึ่มแน่นอนนะครับบอกเลยต่อให้เป็นทีมเล็กแค่ไหนนะครับมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์เนี่ยบอกได้เลยว่าเอาแต้มกลับไปยากมากๆเลยนะครับรอติดตามกันดูในเกมนี้เอาได้เลย เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทางฝั่งของ liverpool เนี่ยเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะจากทางเจ้าบ้านของเขาเองนะครับเรื่องนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปจากนัดก่อนหน้านี้เลยนะครับมีแค่เมนดี้คนเดียวที่เอามาแทนคอสแตสซิมิแกเท่านั้นเองครับ บอลตรงกลางมีพื้นที่ว่างทางด้านซ้ายครับส่งไปทำชิ่งขึ้นมาบาริกกระชากขึ้นมาตรงกลางครับผมยังไงครับมีเพื่อนวิ่งทำทางมาแต่ไม่จ่ายแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห โดนไปแล้วนะครับ liverpool 1-0นะครับทางด้านของริกขึ้นนำไปแล้วนะครับจากจังหวะการยิงของบาริกคนนี้นั่นเองนะครับโอ้โห ชื่อชั้นนี้ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จักเลยนะครับว่าเป็นทีมประเภทไหนและทีมจากอะไรแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าหมายิง liverpool ถึงทิศแอนฟิลด์เรียบร้อยเลยครับจากจังหวะการปั่นไซโอ้โห 3-4 คนนะครับกองหลัง liverpool เอาไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วอลิซอนเนี่ยเหมือนจะปัดโดนแล้วนะแต่บอลก็ปลิ้นเข้าประตูไปอยู่ดีนะครับ1-0ไปแล้วนะครับขึ้นนำไปก่อนนะโอ้โห มาถึงทางด้านของ liverpool ต้องแก้เกมกันใหม่นะครับไม่งั้นนี่1-0ลูกนี้นี่อาจจะปิดเกมเลยก็ได้ เมนดี้ทุ่มมาที่เรอัลยังไงครับมีเพื่อนวิ่งมาแล้วจ่ายให้กับดาวินกระชากตรงกลางมีหลุดโล่งๆแล้วปั่นโค้งโอ้ยังเซฟไว้ได้นะครับโอ้โห1ประตูยังไม่มานะครับผมตรงนี้ liverpool โดนบุกอีกแล้วนะครับทางซ้ายโล่งๆมาที่บาลิกเทนนี่หลุดเป็นบ่อน้ำมันเลยครับบาลิกยังไงแล้วโอ้โหจังหวะนี้อาลีซอนต้องมาตัดบอลไว้ก่อนเลยนะครับบอลอยู่ที่เดเมเร่จ่ายให้กับดาวินนูเยสไปที่โซบอสไล ยังไงครับกระชากอยู่แล้วจ่ายไปที่เลอาปั่นโค้งๆเรียบร้อยโอ้โห1-1ไปแล้วนะครับโอ้โห ตีเสมอได้นะครับผมทางราฟาเอลเรอาโอ้โหจังหวะนี้นะครับทำชิ่งต่อบอลกันไปถึงหน้าปากประตูแล้วซัดได้โอ้โหถ้าเป็นทีมใหญ่นี่จะดีใจมากกว่านี้นะครับผมแต่จังหวะนี้ครับบอลโค้งๆโอ้โหปั่นด้วยขวาครับตรงกลางประตูอย่างนี้ก็เข้าไปเลยนะครับราฟาเอลเรอาบอกว่ามีใครโทรมานะโทรมาโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับลูกนี้1-1เสมอกันไปแล้ว เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาทางฝั่งของ liverpool ครับไปที่มาติปไปที่เทนจ่ายบอลจะเอายังไงครับเนี่ยเทนโอ้โหจังหวะนี้เราซัดโอ้โหอลิซอนต้องปัดไว้ก่อนเลยครับปุยแล้วก็กลายเป็นลูกเตะมุมโอ้ยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้ได้เสียวเลยนะครับเทนรู้สึกว่าจะทำพลาดบ่อยแล้วนะลูกเตะมุมเปิดยาวๆขึ้นมาครับแล้วโขกปัดไว้ได้ครับไปที่เอนโดเรียบร้อยแล้ว เมนดี้ตัดบอลไว้ได้ครับเปิดขึ้นมาตรงนี้ไปที่โซบอสไล จ่ายบอลทะลุมาที่ดาวินครับแล้วกองหลังหลุดเลยดาวินยังไงครับมีพื้นที่ยิงแล้วซัดโอ้บอลออกไปเลยนะครับโอ้โหนึกว่าจะเข้าแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ liverpool ได้ลูกเตะมุมนะครับเทนก็จะเปิดขึ้นมาแล้วโยนมาตรงนี้ไม่มีใครเลยครับเดโก้ตักบอลไว้ได้แล้วเตะตวาดขึ้นมาเลยนะครับแล้วมงยังไงครับได้ไหมจังหวะ2เก็บได้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันลงในครึ่งเวลาแรกนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดไปที่เรียบร้อยแล้วทำให้เกมตอนนี้ยังเสมอกันอยู่1-1นะครับต้องบอกเลยว่าช่วงครึ่งเวลาหลังนี่ต้องบุกแล้วนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่าง liverpool นะเพื่อไม่ให้ชื่อชั้นเนี่ยเสียชื่อไปมากกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าสตีเวนเจอราร์ดจะมีการแก้เกมกันยังไง ครึ่งหลังเนี่ยเริ่มไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครเนี่ยสามารถทำประตูกันได้ยกเว้นจังหวะนี้ครับดาวินมาแล้วโล่งๆเลยแล้วดาวินง้างติดบล็อกโอ้โหยังเซฟไว้ได้นะครับผู้รักษาประตูโอ้โหลูกนี้ยังเป็นแค่ลูกเตะมุมนะครับยังไม่มีสกอร์ขึ้นนำของทางฝั่ง liverpool เห็นเลยลูกสูตรครับส่งบอลให้กับโซบอสไล โซบอสไลยังไงครับจะตัดเข้ามาในแล้วปั่นด้วยซ้ายอุ้ยบอลโด่งข้ามคานออกไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรในลูกนี้ liverpool ได้บุกเพิ่มอีกครับบอลอยู่ที่เดมเบเล่เดมเบเล่จ่ายมาให้กับดาวินตรงนี้โล่งๆเลยนะครับแล้วดาวินซัดโอ้โหก็ยังเซฟเหมือนเดิมนะครับโอ้โห liverpool นะครับดวงไม่มีเลยจังหวะนี้เดมเบเล่เรียกเพื่อนขึ้นมานะครับบอลนี่เข้ามาอยู่กับที่โซบอสไลน์เหมือนเดิมครับได้ลูกสูตรจะพยายามยิงประตูให้ได้แล้วก็ติดบล็อก บุกอย่างต่อเนื่องครับทางฝั่งของ liverpool ดาวินทำชิ่งกับโซบอสไลน์แล้วไปที่เรอัลเรอัลมีพื้นที่จังหวะง้างยิงแล้วยังไงก็ติดบล็อกเหมือนเดิมอีกครับแล้วไม่ได้นะครับโอ้โห เรอัลช้าไปหนึ่งจังหวะนะครับจะยิงก็ติดบล็อกไปซะแล้วบอลกลับไปอยู่ที่ทางฝั่งของ liverpool ครับเล่นทำชิงคู่กับเมนดี้เมนดี้ยังไงครับจ่ายบอลต่อมาให้ดาวินแล้วมาที่โซบอสไลน์แล้วก็โอ้โหยังเซฟอะไรกันครับเนี่ย liverpool ยังยิงประตูไม่ได้นะครับทำได้แค่เสมอไปเท่านั้นเวลานี่เริ่มร่อยหรอลงไปทุกทีจังหวะนี้ก็ยังเล่นลูกสูตรเหมือนเดิมครับมาที่โซบอสไลน์โซบอสไลน์ยิงแล้วก็โอ้โหติดคานครับไปกันที่เรอัลเหมือนเดิมครับแล้วจะได้อยู่ไหมเรอัลยิงเอาเรียบร้อยครับโดนตัดบอลไปได้ ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้วนะครับผมตอนนี้บอลยังคลุกคลิกอยู่หน้าปากประตู liverpool เอาแล้วครับตัดบอลไปได้อยู่ที่เดมเบเล่ไปให้กับดาวินนูเยสนูเยสยังไงครับมองตรงกลางมีเพื่อนเรียกบอลแล้วนูเยสจะจ่ายไหมครับเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วจ่ายมาที่เอนโดไปที่โอ้โหก็ไม่ถึงโซบอสไลน์นะครับแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงนะครับกลายเป็นว่า liverpool ประเดิมสนามของยูโรป้าเนี่ยทำออกมาได้ไม่ดีพอนะครับเสมอกับทีมอย่างริกเนี่ยไปแค่1-1เท่านั้นนะแล้วในบ้านตัวเองด้วยนะครับต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ตีติงกันอย่างนิดหน่อยนะครับไม่นิดแล้วก็เยอะเหมือนกันราฟาเอลเลอาเนี่ยยิงไปได้ลูกหนึ่งในเกมนี้นะครับรอดูกันต่อไปนะครับว่า liverpool เนี่ยจะทำทีมออกมาได้ดีแค่ไหนสำหรับการคุมทีมของสตีเวนเจอราร์ดนะครับรอติดตามกันดูไปเรื่อยๆเลย หลังจากที่เสมอในยูโรป้าไปนะครับผมและนัดต่อไปนี่ก็ศึกใหญ่ไม่แพ้กันนะที่ต้องไปเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโอ้โหในศึกครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าถิ่นของสเปอร์นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปพลาดพลั้งเนี่ยอาจจะทำให้เสีย3แต้มได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า liverpool เนี่ยจะสามารถเอาชนะสเปอร์ได้ไหมนะครับผมในบ้านของเขานะไปดูกันเลย และในนัดนี้ก็เป็นนัดสำคัญอีกนัดหนึ่งเหมือนกันนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสเปอร์เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่าง liverpool เนี่ยงานไม่หมูแน่นอนนะครับโดยเฉพาะซอนกับริชาร์ลิสันเนี่ยอาจจะเป็นตัวสำคัญในการเชื่อมในแดนหน้าก็ได้นะถ้าเราไม่ระวังไว้ liverpool อาจจะพ่ายแพ้เอาได้ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะกลุ่มกำลังสเปอร์เนี่ยมีครบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอนหรือแม้กระทั่งริชาร์ลิสันเนี่ยอยู่กันหมดเลยแล้วก็ทางฝั่งของ liverpool เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนยกใหญ่เหมือนกันนะครับกักโปดีอาร์ตเอเลียตหรือว่าทางด้านของเตียโก้ก็ยังอยู่เหมือนกันเอาจังหวะนี้ยังไงครับเอเลียตจ่ายบอลไปแล้วเตียโก้ยิงไม่ซัดไกลโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับแต่บอลยังออกข้างไปไม่ได้ลุ้นอะไรครับลูกนี้ บอลทางขวาไปที่ซาร่าครับมองหาเพื่อนจ่ายให้เอเลียตเบิ้ลต่อมาที่กักโปแล้วซัดเรียบร้อยโอ้โห1-0เบิกร่องไปแล้วนะครับผมสำหรับแฮร์รี่ไม่ใช่โคดี้กักโปนะครับยิงไปก่อนแล้ว1-0เลยนะมาดูจังหวะภาพช้ากันบ้างครับจากการจ่ายบอลทำชิ่งกลางของเอเลียตกับซาร่ามาจบที่กักโปด้วยเท้าขวาปั่นโค้งๆไม่โค้งบอลพุ่งตรงเลียดอย่างกับจรวดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะไอ้หนุ่มคนนี้ครับซื้อมาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยนะครับแฮร์รี่เอ้ยโคดี้กักโปยิงไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้สเปอร์เนี่ยต้องแก้เกมด่วนๆแล้วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียท่าให้ทางด้านของ liverpool แน่นอน มาอยู่ที่บิซูมาครับบิซูมาจ่ายบอลมาให้กับโรเมโรยังไงครับโดนทางด้านของเตียโก้ตัดบอลตรงนี้ได้แล้วจังหวะสวนของดีอาร์ตหลุดโล่งๆเลยครับ3คนมีพื้นที่แล้วยังไงดีอาร์ตยิงเองเรียบร้อยโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับ2-0อย่างไวเลยเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกันอยู่หยกๆนะครับว่าให้แก้เกมกันเดี๋ยวนี้แล้วโหเงียบกริบเงียบกริบเลยครับเจ้าบ้านเงียบกริบเลยนะครับผมโอ้โห โดนจังหวะนี้ 2-0 ไปแล้วนะครับกับทางลุยดีอาร์ตโอ้โหกระชากมาคนเดียวมีพื้นที่ในการเล่นหลากหลายเลยครับแล้วยิงเองแบบนี้ก็สบายๆนะครับผู้รักษาประตูอย่างฟรอสเตอร์เนี่ยก็เซฟไม่ไหวนะครับไม่ใช่ฮูโกโยริสนะโอ้โห ทางด้านของสตีวี่จีนี่ดีใจยกใหญ่เลยนะครับ 2-0 ไปแล้ว liverpool ออกนำ หลังจากนั้นเนี่ยยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับผมสกอร์ยังเหมือนเดิมนะ2-0ครับแล้วก็ทดเวลาเนี่ยจะ2นาทีแล้วนะครับผมดูดีอาร์ตวิ่งมาทางซ้ายจ่ายครับโดนเบทันคูตัดบอลไม่ได้จะได้บุกต่อไหมแล้วยังไงครับก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาลงในครึ่งเวลาแรกไปแล้วทำให้สกอร์เนี่ย liverpool ยังออกนำไปอยู่นะครับ2ลูกเลยต้องดูกันว่าในครึ่งเวลาหลังนะครับมีวิธีแก้เกมยังไงกันบ้างกับทางกุนซือทั้งสองท่านนะเดี๋ยวรอติดตามกันดูได้เลย ครึ่งหลังเริ่มมาแล้วนะครับผมบอลอยู่กับเทรนต์ไปที่ซาร่าแล้วซาร่ายังไงครับกระชากมาแล้วยิงเองไหมยิงเองนี่เอาเรียบร้อยเลยครับหลุดเลยฟอสเตอร์พลาดโอ้โหซาร่านะครับ3-0มาถึงก็ยิงไปแล้วนะครับโอ้โหแก้เกมกันยังไงครับสเปอร์ปล่อยให้ซาร่าหลุดมายิงได้นะครับผมมาดูจังหวะภาพช้าจังหวะนี้ครับกระชากมาคนเดียวแล้วดีดใส่ก้อยหูยบอลซ้ายเนี่ยมันพุ่ง แรงมากๆเลยนะครับดูครับดีดโค้งๆแล้วเซฟได้นะครับฟอสเตอร์แต่ว่าบอลเนี่ยมันปิ้นเข้าประตูไปก่อนนะครับโอ้โหถือว่าเป็นโชคช่วยของทางโมฮัมเหม็ดซาร่าไปด้วยนะครับสกอร์ตอนนี้เนี่ย 3-0 ไปแล้ว liverpool นะครับโอ้สบายๆชิวๆเลยในเกมนี้สเปอร์นี่ถึงขั้นเครียดกันเลยครับสเปอร์ได้บุกบ้างครับจ่ายบอลให้ริชาร์ดสันแล้วซัดเอาฉลับแล้วยังไงโอ้โหเกือบเข้ายังไงครับได้ไหมเคลียร์ออกไปทางด้านของ liverpool เคลียร์ออกไปได้ก่อนครับโอ้โหเกือบจะเป็นประตูของริชาร์ลิสันไปแล้วนะครับบอลดันไปติดคานซะก่อนนะแล้วส่วนของดีอาร์ลูกนี้ยาวเลยครับผมดีอาร์มาแล้วครับมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยโดนอีกแล้วนะครับผมโก4-0เลยนะครับรุยดีอาร์ตยิงประตูที่2ของเขาในเกมนี้ให้กับ liverpool ขึ้นนำไป4-0ไปแล้วนะครับโอ้โหจากหน้าปากประตูของฝั่งตัวเองสู่ปากประตูของฝั่งตรงข้ามแล้วก็เป็นประตูจนได้นะครับยิงแบบเบาๆนะครับแค่เปลี่ยนทิศทางเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมากโอ้โห ดูสตีเวนเจอราร์ดสิครับดีใจอย่างสุดซึ้งยังก็ได้แชมป์ไปแล้วต้องเปลี่ยนบิซูมาแล้วส่งแมดิสันลงมาเลยครับกลางโยบยาบนะจ่ายบอลกันมั่วนะครับสเปอร์ต้องแก้เกมแต่ 4-0 ไปแล้วน่าจะยากนิดนึงนะครับเพราะเวลาเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแล้ว บอลอยู่ที่ซอนครับจังหวะนี้ทางซ้ายจ่ายขึ้นมาแล้วโขกไว้ได้ครับซิมิกราสยังอยู่ที่เบนทันคูเบนทันคูมองหาเพื่อนอยู่ที่ชันสั้นซัดติดบล็อกทันคูซัดอีกทีนึงก็โอ้โหติดอลิซอนครับบอลยังไปที่โกเมสโกเมสต้องลำเลียงบอลออกมาก่อนนะครับจ่ายไปที่โมฮัมเหม็ดซาร่าตอนนี้ทดเวลาเหลือ2นาทีนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วแต่ซาร่าก็ยังกระชากลากเลื้อยไม่หยุดนะครับบอลไปถึงหน้าปากประตูแล้วซาร่าจะเล่นลูกสูตรเดิมแล้วซัดโอ้โหโดนไปเลยนะครับโอ้โห5-0ครับซาร่ายิงประตูที่2ของเขาในเกมนี้ให้กับทางด้าน liverpool เนี่ยออกนำไปถึง5ลูกไปแล้วนะครับโอ้โหมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ซาร่าเนี่ยก็ทำจนได้นะครับเล่นสูตรเดิมเลยปั่นโค้งๆฟอสเตอร์ที่แพ้ทางลูกสูตรทางด้านนี้นะครับแล้วโดนซาร่าแบบนี้ถึง2ลูกไปแล้วนะครับแกยังไงก็ไม่หายต้องตีติงกันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับทางด้านของโค้ชสเปอร์แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงไปเลยนะครับทำให้สกอร์ตอนนี้จบลงอยู่ที่ 5-0 พูนสวัสดิ์นะครับโอ้โห ถือว่ายินดีด้วยกับทางฝั่งของ liverpool นะครับได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับผมถึงแม้ว่ายูโรป้าอาจจะทำได้แค่เสมอแต่พรีเมียร์ลีกนี่ก็ซัดทีมใหญ่อย่างสเปอร์ไปได้แล้วก็จบลงนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อนะว่าทางด้านของ liverpool เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป